ใหม่ยินดีนะคะ ยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะคะ ที่สมรสเท่าเทียมกันแล้วนะคะสำหรับสำหรับใครที่ใจจดใจจ่อรอวันนี้ก็ยินดีด้วยเป็นอย่างมากนะคะ ที่คุณก็จะได้แบบว่าใช้ชีวิตอย่างเต็มภาคภูมิใหม่เชื่อทุกคนก็ใช้ชีวิตของเขาอยู่แล้วล่ะแต่วันนี้เขาได้เหมือนเต็มร้อยกับตัวเขาเองนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะใหม่เชื่อว่าแต่ละคนที่เฝ้ารอวันนี้ ทุกคนมีศักยภาพ ทุกคนมีคุณภาพหมด เพราะฉะนั้นแล้วใหม่ดีใจและยินดีกับทุกๆความสำเร็จที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเราก็ขอให้ไปในทิศทางที่ดี
พิมรู้สึกว่ามันคือคนหนึ่งคนกับคนอีกหนึ่งคนที่รักกันแล้วมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานทำไมเราต้องมาโดนจำกัดด้วยคำว่า อ้าวเกิดมาเพศสภาพเดียวกันแต่งงานกันไม่ได้เลยเลยพี่ว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมและเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากกว่า ต้องบอกว่าพอการแต่งงานมาเกิดขึ้นนะคะมันจะมีสิทธิอื่นๆตามมาอย่างเช่นไอ้เรื่องการเซ็นนู่นนี่นั่นเรื่องมรดกเรื่องของการเซ็นเมื่อเกิดอุบัติเหตุต่างๆ อันนี้มันคือเป็นสิ่งที่ทุกคนควรได้รับ เพราะว่าในเมื่อเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบรักกันแล้ว ก็ควรจะได้สิทธิพื้นฐานที่ทุกคนควรจะได้ของคนไทยค่ะ
ตั้งแต่ในสมัยแบบ ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นอะไรอย่างเงี้ยที่มีบทบัญญัติไว้เลยว่า
ใช่ว่าสักเลขนู่นนี่นั่นโดนกวน
ห้ามนะ <laughs> ถ้าไม่งั้นโดนลงโทษแน่นอน จากสิ่งที่มันเคยเป็นกฎหมายกฎ มนเทียนบานที่มันผิดณวันนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและได้รับการยอมรับในสังคมแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆค่ะ